มีตัวมีแต่ตัวอวบๆบ่จ่อยไปหยังอู้ อู้ พี่น้องแม่นบ่นี่ นี่ก็แม่น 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 ป๊าด นี่หม้องนี้เราได้หลายอยู่นี่ ได้อุ้งมือหนึ่งเลย หม้องเดียว หอยง่าย โอ้ อันนี้หน่วยใหญ่เลย อืม เราได้หลายแล้วเด้ มื้อนี้ก็พามาหาหอยขัวหรือว่าหอยเข้าไงคือเก่าน่ะพี่น้อง หมายเก่าหมายเดิมอะครับนี่ นำทุ่งนาเนาะก็ กำลังขัวอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิหมาน หมานได้หอยจูบหรือว่าหอยนาหรือว่าหอยอิหยังแหน่เนาะครับ ไปลุ้นกันครับ เราก็เคลียร์เบิ่งนำอุ๊ย <laughs> พี่น้อง ว่าแต่ลงลงไปก็ได้เลยว่ะ อืม นี่ นี่หอยนา เราก็เคลียร์นำมัน ขี้ตะเลิบ ขี้ตะเลิบนำรอยรถไถนำ นี่ล่ะพี่น้อง อิหยังแก๊กๆ อื้อ อื้อ เห็นอยู่บ่ นั่น ได้อีกแล้ว ได้แล้วครับ เอาเอาช้อนขวดเบิ่ง ถ้าผู้ใดถนัดใช้เสียมก็ใช้เสียมเด้อครับ นี่ ได้อีกแล้วครับ นั่น อืม อืม ได้อีกแล้ว ผู้ใดถนัดแบบใดก็ใช้แบบนั้นเด้อ บ่จำเป็นต้องใช้ช้อนคือผมเด้อนี่ ผมถนัดช้อน ผมก็เลยเอาช้อนซื่อ ถ้าหม้องใดอั่นเป็นดินแข็งแข็งก็ใช้ช้อนบ่ได้เดะ มือสิโพง เราต้องใช้เสียมนั่น มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่ หอยจูบ อันนี้หอยจูบ อันนี้หอยจูบ ถ้าหม้องใดมันมีมันก็สิเรียงกันเลยเดะพี่น้อง หม้องใดมันซุมกันอยู่นี่มันก็จะ เห็นเรื่อย เอิ้น มันก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับ หอยหยังนี่ รุ่น หอยจูบ แต่ว่ามัน บ่เอาดอกครับ มันเป็นเบาๆ คือจั่งมันเน่าแล้ว บ่แน่ใจว่า มันยังเป็นโตบ่ นี่เราก็เคลียร์เปิดนำมัน เปิดนำหญ้านำ ฟางแห้งนี่ล่ะ ก็ช้อนขวดไป พอได้กินแลงกินหยังไปล่ะพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ ตามวิถีพ่อและแม่เราเพิ่นพาเฮ็ดพาพาสร้างมานั่นล่ะ อีสานเราก็บ่มีหยังดอกหา ฮอดหน้าแล้งก็หาขัวบักหอย หากบเข้าไง หาขุดอีปูมาออมนะพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะชีวิตบ้านนอกเรา แต่ก็มีความสุขดีอยู่เดะล่ะ เห็นว่าก็ได้ บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังหวือหวาคือเพิ่นก็มีความสุขอยู่ โอ๊ยหน่วยนี้เน่าครับ บ่เอาเนาะ อันนี้เน่า อุ๊ยนี่ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เอ้าคือหลายแท้ เอ้าคือหลายแท้พี่น้อง ได้เอาได้เอาอยู่ อืม แม่นสิบ่มี มีอยู่ตั่วล่ะ นี่หม้องนี้เราได้หลายอยู่นี่ ได้อุ้งมือหนึ่งเลย หม้องเดียว ปะพี่น้อง ไปหาบักหอยเข้าไงกันต่อครับ พ้อแล้วครับหอยจูบใหญ่ เห็นอยู่บ่นี่ นี่ อุ๊ย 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 มีอีกอันหนึ่ง มีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราขวดเบิ่งว่ามีหลายบ่ หนึ่ง หนึ่งเด้อพี่น้อง หนึ่ง ได้หนึ่งแล้ว มีอีกบ่ นี่หอยหยังนี่ โอ้ย อันนี้ตายแล้ว พ้ออีกแล้วครับ นี่ เห็นอยู่บ่ จิ้มออกมาเบิ่ง อ้วน อู้ อวบๆเลยพี่น้อง ขวดเบิ่งอีกกันนะ มีอีกอยู่บ่ พ้อหอยไงอีกแล้วครับ อืม หอยไง โอ้ อันนี้หน่วยใหญ่เลย งามๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นหม้องนี้กันต่อครับนี่ อันนี้หน่วยนี้ตายแล้วได้บุ เข้าไงบ่ทันได้บุ ตายละ มันสิมีให้เราบ่ หม้องนี้ดินแห้งพี่น้อง เอาใส่ซ้อนยากนี่ ถ้าดินมันแห้งมันสิใส่ซ้อนยาก อ้า เห็นแล้วครับ ได้หนึ่ง นี่ เห็นแล้วครับนี่ เห็นอยู่บ่ นี่ อันนี้หอยจูบ นี่หอยจูบ อืม หอยจูบครับ ถ้าดินแห้งมันจะใส่ซ้อนยากจักหน่อย หึ แม่นอยู่บ่ อุ้ย ป๊าดพี่น้อง ยังนี่ หอยจูบ นี่หอยจูบ มีอีกบ่ นาน บึ้งบึ้ง พี่น้องเป็นเวียนเลยพุ่น พุ่น ป๊าด หน่วยนี่แหม อวบๆเลย เดี๋ยวขวดเบิ่งอีกกันนะ มีอีกบ่พี่น้อง นั่น แก๊ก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  อืม อันนี้หอยนา นี่ มีอีก มีอีก อุ้ยนี่หอยจูบ อันนี้หอยจูบไว้พี่น้อง ตัวอวบๆเลยพุ่น อืม หมานแถวมื้อนี้ โอ้ ตัวอวบๆเลย มีอีกบ่ ฮึฮึ โอ้บ่แม่น ลูกมัน นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าดอีโท ปื๊ด เฮ้ย ตัวบักใหญ่อีกแล้ว ตัวบักใหญ่อีกแล้ว พูน่ะ พี่น้อง เอาเบิ่งอีกกันนะหม้องนี้คือหลายแท้ มีอีกบ่ <laughs> อยู่เป็นจุ่มเลย อุ้ย ได้อีก พี่น้องได้อีกป๊าดจะมองมองหอยจูบไว้ตัวนี้ เบิ่งอีกกันนะ มีอีกบ่ โอ้โชคดีครับ ได้หอยจูบ หมู่หนึ่งเลยอ่ะ มีอีกบ่ เคลียร์มาอีกกันนะ อืมเบิดแล้ว เอาได้เฮาหาหม้องใหม่ต่อพี่น้อง นี่จุ่มนี่ จุ่มนี่หอยจูบ อุ้งมือหนึ่งเลยพี่น้องมีตัวมีแต่ตัวอวบๆมาแล้วมาแล้ว อืม เอาได้หลายแล้วเด้ หลายหลายว่าซั่นพี่น้อง แม่นอีหลีบ่ อื
ข้าวเดียว
อ
นี่เอานี่ หอยอีหยังหอยจูบหรือหอยอะไร
หอยนา
หอยนาหรือหอยจูบ
โอ้ยเน่าแล้ว
พี่
เน่าแล้วนะ
มันหยังนี่คูณ
ป๊าดพี่น้อง อืม หอยนาอีกแล้ว นี่ออมแซ่บๆเลยนี่พี่น้องตัวซ้ำนี่
อันเก่าก็นี่เห็นอยู่หาบ่ได้อุ่น
อุ้ย โอ้ยหอยเน่า
แม่นเน่าอยู่เหรอ
เน่าเน่า บ่ได้
ที่ได้สิกินหมดหลายกระดกกระโดดคุณ
อืม โอ้
มันหลายแหม ยังอีกบ่นะ
กลับมาสู่โหมดสงบเงียบเฮาต่อพี่น้องนี่พอแล้วหอยจูบ มักหอยจูบพี่น้องก็ได้ แยกกันหาซิเดะ มันจั่งสิพออ่อม ทางเที่ยห่าลางหม้องมันก็มันก็มีแต่หอยนาพี่น้อง อุ๊ย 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 เห็นอีกแล้วครับ เห็นอีกแล้ว อืม เห็นอยู่บ่ อืม เวียนงามๆเลย นี่ นี่ หอยขัวนี่อ่อมแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง บ่จ่อยบ่หยัง อู้ อู้ พี่น้องแม่นบ่นี่ นี่ก็แม่น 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 ป๊าด นี่ก็แม่น ก็แม่น โอ้ย คือเอาบ่ออกบัดนี้ บ่ บ่แล้วซ้อนคือเก่า นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่น เบิ่งอีกกันนะ มีบ่ อืม หึ หึ แม่นบ่นี่ โอ้ หอยเน่า บ่แม่น หอยเข้าไงนี่มันจะ มันจะอวบพี่น้อง มันจะอวบแล้วก็รสชาติกรอบบ่หยาบ แซ่บเดะ บ่คือ อั่น บ่คือหอยเราไปงมเอาเดะพี่น้อง หอยเราไปงมเอานี่เนื้อมันจะเป็น เป็นบ่พลอยเนาะ เป็นบ่พลอยเป็นหยาบหยาบ แต่ว่าหอยขัวนี่เนื้อมันจะเป็น กรอบกรอบ บ่หยาบ แซ่บพี่น้อง พ้ออยู่ตลาดลองซื้อมาอ่อมเบิ่งโลดสิเห็นความแตกต่าง ความแตกต่างของมันเลย หอยขัวนี่มันจะแซ่บ อวบ ตัวนี้สิอวบบ่จ่อย แล้วก็เนื้อกรอบแซ่บครับ พ้ออีกแล้วครับ หอยจูบ โอ้ ค่ำแล้วพี่น้อง ถ่าย อั่น ให้เบิ่งได้คราวเดียวหนึ่ง นี่ อันนี้หอยนา มีอีกบ่ ผมขอตัว อั่น ไปหาก่อนพี่น้องมันสิค่ำก่อน เอาเป็นว่าส่ำนี้ล่ะเนาะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวผมจะมาหา อั่น หอยเข้าไงหรือว่าหอยขัวบ้านเรานี่ล่ะ ก็สิมาขัวให้เบิ่งอีกจักหน่อย นี่ มื้อนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่พี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อใหม่จั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ